รถอัดฟางนะครับวันนี้ กสิมาอัดเพื่องครับ
รถอัดฟางแต่สิมาอัดเฟือง
ครับผม <laughs> รถอัดฟางแต่สิมาอัดเพื่อง ทั้งอัดทั้ง ต่อเพื่องเลยมันวะ นั่นคันหนึ่งครับผม คันหนึ่งกำลังแล่นอัดครับโอ้ คูโบต้าครับผม คูโบต้า50แปลง ตกลงมาแล้วครับก่อนหนึ่งตกเป๊ะตุ๊บลงตุ๊บ นั่น
ไอ้ที่ตกแน่
ฮะ นั่นวะ
มันออกจากไอ้นี่ ตัวนี้มันได้ปลาไหลดอกเฟืองมันห่าง
เพิ่งห่างนะ
เฟืองห่าง ก็ได้หลาย กันพุ่นแถวพุ่นของเยอะมากน่ะได้หลายแท้
เดี๋ยวผมขึ้นไปเดี๋ยวผมโทรมาบอกพอ แต่เต็มตัวอัดโหลดบอถึง20 นาทีดอกไปหอดพุ่น เดี๋ยวถ่ายรถก่อน
หนูก็มีตัวนี้ก็เอาบ่วงมาหา
โอ้ยผมเกี่ยวเขาแล้วผมยิงได้14ตัว
โอ้ยมันก็หมด
มันหมดอยู่บ่
หมดแล้วเป็นหมดแห้งแล้ว ไอ้เขาว่าของตะเลิศอยู่บ่ไหนของตะเลิศ
นี่
ฮะ
เลยจากงานพุ่นไป เลยขวบทางเกียนไปนะแม่นเลย
ของตะเลิศนะ
แม่นเลยมากวันเนาะแม่น งานนี่จะได้หลายก่อนเลยเนาะ
ได้หลาย
เอา ตัว ตกลงมาแล้วก้อนหนึ่งปุ๊ ตุ๊บ ตุ๊บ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 นี่ ผมเอารถมาอัดเพื่องไว้ให้งัวแล้วเอาไปใส่ต้นไม้อยู่สวนพอเพียงครับผม เอาไว้ใส่ต้นไม้ครับผมเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ ให้งัวครับกล้วยครับผม คูโบต้าครับผมที่เจ็ดคันนี้ ครับผมทีมงานจากลำดวนครับผม อำเภอลำดวน มาหารับจ้างอัดเฟืองผมก็เลยเอิ่นเพิ่นลงกันหน้าเลย ผมมาสิมานอนหน้านอนเว้นครับ ก็เลยเอิ่นว่าอ้าวอัดเฟืองให้ผมแน่ ผมบ่มีเฟืองให้งัวผมว่าจังซี่ บ่มีเฟืองให้ควาย อันมาจากลำดวน ใช้ง่ายครับผม คูโบต้า2 คันครับผม โอ้โหสมัยทุกวันนี้ล้ำสมัยครับ สมัยก่อนนี่ ต้องขึ้น หาคนงานขึ้นฟางขึ้นอะไรใช้แรงงานเป็น โอ้ไม่อยากพูดเลยครับ ใส่แรงงานเป็น10 คนครับ สมัยทุกมือนี่ก็ความสะดวกสบายเข้ามาครับผมฮัดเฟื่องถิ่มไว้ก็ดีครับ ว่าสิเอาจัก500ก้อนจักสิได้บ่ครับไหน ถิ่มไว้หลายก้อนแล้วเอาไปเฮ็ดเฟืองน้ำก็ได้ครับ ปลูกอยู่สวนพอเพียง บนแผ่นดินพ่อใส่ต้นไม้ครับหลายต้นอยู่ รถเป็นยังเนาะครับเนาะ ทีมงานลำดวนของเราเนี่ย ใช้ง่ายใช้คล่องครับผม ไปแล้ว เปรียบเทียบไปแล้วใส่แรงงานเครื่องจักรสิถือกว่าแรงงานคนครับผม แต่ก่อนขึ้นเพื่องนี่เหมือนประตามกว่า 3-4 พันครับผม ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ตอนนี้อัดทิมไว้ก็เจ้าของก็มายกเองครับผมขึ้นเอง อย่าลืม สนใจติดต่อ ทีมงานลำดวนนะครับเด้อ อันนี้นายนาบันตะเคียนบรรพามาครับ หมู่เก่า จอดเฟื่องคนก็งามครับ วันนี้กลับแล้วครับผมไปหารถมาแบกเฟื่องก่อน